<laughs> อย่างแรงแรงมากครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับ รุ่นท็อปตัวขายดีที่สุดของร้านเรานะฮะเออรุ่น ART แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ ตัวที่ขายดีที่สุดของร้านเราเลยนะครับ สำหรับเครื่องนี้เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าพกพาขนาดเล็กนะครับ ตัวเล็กมากครับ อันนี้ผมจะลองเทียบกับโทรศัพท์ Oppo ให้ดูนะครับอ่าขนาดของมัน แค่สิบเซนเท่านั้นนะครับ ความสูงตรงนี้นะครับ แล้วก็กว้างแค่ สามจุดห้า เซนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอืมขนาดเล็กพกพาสะดวก น้ำหนักเบามากครับ น้ำหนักแค่สามขีดเท่านั้นเองครับ นะฮะ สำหรับการใช้งานของเขาใช้งานง่ายมากครับ เวลาชาร์จนะครับ แหมเต้าชาร์จจะอยู่ด้านล่างนะครับ วิธีชาร์จก็ กดตรงนี้ลงไปนะครับ มีปุ่มตรงนี้กดปุ่มลงไปแล้วก็เลื่อนออกมานะฮะนี่สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ ง่ายมากนะฮะ ทีนี้ การชาร์จของเขาชาร์จเร็วมากครับ ใช้เวลาชาร์จแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น หลังชาร์จจบแบตเต็มใช้งานได้ สองถึงสามร้อย ครั้งเลยนะครับอืม ตัวนี้พิเศษมากับฟังก์ชันไฟฉายนะครับ นี่มีไฟฉายด้วยครับ วิธีการใช้งานนะครับ ดูด้านข้างครับ จะมีสวิตช์อยู่สองตัวนะครับ ไอตัว ดูด้านล่างกันก่อนครับ ตัวล่างเป็นตัวปรับโหมดนะครับ พอเราเลื่อนขึ้นไปครั้งหนึ่งนะครับ ตึ้งอ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟฉายนะฮะ นี่เป็นไอเทมที่เหมาะกับผู้หญิงมากเลยครับ พกพาง่ายแล้วก็เนี่ยฮะจะใช้เป็นไฟฉายก็ได้ ทีนี้ถ้าจะปรับเป็นโหมดช็อตให้เลื่อนขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ นี่ด้านบนมันจะขึ้นไฟแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ อ่ากดเข้าไปก็จะช็อตเลย มาดู โอ้โห แรงมากครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับใช้งานง่ายครับตัวนี้รุ่นแปดศูนย์หนึ่งนะครับ ของแท้ของดีต้องร้านโกโฮมเท่านั้นนะครับเออของเรามี warranty สามสิบ วัน สั่งซื้อวันนี้จัดส่งฟรี สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ลิงก์ไลน์เดี๋ยวเราติดไว้ใต้คลิปนะฮะ ครับจำนวนจำกัดนะครับผมด่วนๆเลยครับ สวัสดีครับ